ราศีที่ดวงดีพลิกชีวิต การงานค้าขายโดดเด่นเงินดีมีโชคลาภสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พัดรับดูดวง Pad Horo tarot กันนะครับ ถ้าผลการทำนายนี้ตรงกับคุณหรืออยากให้ผลการทำนายนี้เป็นพลังงานที่ดีของคุณ พิมพ์น้อมรับคำทำนายกันเอาไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากดูดวงแบบส่วนตัวข้อมูลการติดต่อมีไว้ที่หน้าโปรไฟล์แล้วนะครับ ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ จะมีราศีใดกันบ้าง เดี๋ยวเรามารับชมกันได้เลยนะครับ ราศีมังกร ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีกัน ราศีพฤษภ และ ราศีกุมครับ การงานก้าวหน้าเจ้านายเอ็นดูค้าขายดีลูกค้าก็เข้ามาแบบตึงๆ รายได้เข้ากระเป๋าแบบไม่ขาดสายเงินทองงอกเงย บางคนอยากขยายกิจการก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี บางคนได้มีโชคมีลาภเข้ามาแบบฟลุกๆอีกด้วย ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ